โอนงวดที่สอง เงินพิเศษบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เช็ควงเงินด่วนธันวาคมหกแปดนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ถือบัตรคนจนอยู่ในตอนนี้วันนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางช่องก็มีข่าวสารดีๆมาฝากกับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ ก่อนที่ท่านจะรับฟัง กดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เรามาฟังข่าวสารดีๆ คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนกันเลยค่ะ เงินพิเศษบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกรมบัญชีกลางโอนเงินให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยตรงงวดแรกคือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นที่เรียบร้อยจำนวนเงิน แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน รวมกับเงินซื้อสินค้าเดิม สามร้อย บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยโอนให้จำนวนสองรอบพฤศจิกายน หกแปด เน้นย้ำผู้ที่ถือบัตรใช้จ่ายให้หมดภายในเดือนนั้นๆ เพราะวงเงินที่ไม่สะสมในเดือนถัดไป และกดเป็นเงินสดไม่ได้ค่ะทุกคน ซึ่งงวดที่สอง เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่ถือสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด วงเงินเหมือนเดิม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะทุกคน ซึ่งเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะได้รับสิทธิ์ดังนี้ค่ะ วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวงเงินสิทธิไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ธันไอตุลาคม ธันวาคม หกแปด ตั้งแต่ตุลาถึงธันวาค่ะทุกคนเป็น สาม เดือนก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาท วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ประกอบด้วยบขสรถไฟขสมกรถไฟฟ้ารถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการได้ได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือนโอนเงินเข้าบัญชีฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ์ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สอ ห้าหกแปด เงินสงเคราะห์ที่เพื่อ การยังชีพของผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่จะได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองห้าหกแปด รอบแก้ไขรายการที่โอนเงินสำเร็จครั้งที่สองในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา แปด เดือน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายนตามเดือนที่ได้รับสิทธิ์โดยจะได้โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารผู้ที่มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นหรือโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยหลักประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักค่ะทุกคนขอบคุณข้อมูลจากกรมบัญชีกลางนะคะ ถ้ามีข่าวคราวความเคลื่อนไหวจากมาตรการต่างๆจากทางรัฐบาลเพื่อมอบให้ประชาชนและสิทธิที่จะได้รับทางช่องก็จะรีบรายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับชมในลำดับต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ